อะไรแม็ก
ไม่เห็น มืด ได้เลยกดเอาเลยวะ
ชัดไหม
พอดีแล้ว
เอ่ออควาเรียมนะคะ
ชัดแล้ว
ครับ สงขลา
ครับ
สวยมากเลย
สวยมาก
ด้านหน้าเป็นปลา
ปลานะครับ
เป็นปลานะคะ
ลูกครูไปดูปลาอันนี้ด่าปลาอะไรนี่
ไหน ปลาอะไรลูก
ปลาไหล มอลลี่อะไรไม่รู้
อะไรนะ
ปลาไหลมอเล่ลายอีนอน
ดำมากเลยอ่ะ ถ่ายวิดีโอ โบ แนะนำหน่อย พี่โบแนะนำหน่อยปลาอะไร
ปลาสลิดหินสามจุดปลาสลิด แล้วก็ปลาสร้อยนกเขา อันดามัน
มาด้านนี้หน่อย ด้านนี้มีปลาอะไรบ้าง
ปลาเป้าเผา ผีเสื้อนกกระจิบ ปลาสลิดเหลือง ปลาผีเสื้อคอขาวปลาผีเสื้อปากยาว
สวยไหม มีปลาอะไรบ้างลูกปลาอะไรบ้าง
มันจี้กันเนอะ ถ้าลุกเร็ว
อะไรนะ
มาน้
มาน้ำ ไหน
อยากกูมาน้ำน่ารักอ่ะ
มาน้ำฉีดกัน มืดจังเลยอ่ะ ฮะ
โอ้ทำไม ปลาดีโม่
ปลาอะไรคะ ครับ
จับได้ไหม
จับไม่ได้ ไปจับมันทำไม แม็ก หวาน ถ่ายวิดีโอ
อะไรอ่ะ